เรือนจำกาญมีนักโทษคดีกัญชา 53 ราย แต่ปล่อยตัวได้ 6 ราย เหตุมีคดีอื่นติดตัวได้ออกไปใช้วิชาที่เรียนรู้ในเรือนจำไปประกอบวิชาชีพเลี้ยงตัวอย่างบริสุทธิ์ จากกรณีเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษ ในประเภท 5 พุทธศักราช 2565 เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ส่งผลให้การผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายเสพ หรือมีไว้ในครอบครองพืชกัญชา หรือการกระทำอื่นเกี่ยวกับกัญชาก่อนวันที่ 9 มิถุนายน 2565 จะไม่มีความผิดอีกต่อไป โดยนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยภายหลังว่า ผู้ต้องขังที่มีความผิดเกี่ยวกับพืชกัญชาทั่วประเทศ จะได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำกว่า 4,000 คน ล่าสุดเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ที่เรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี นายประมูลภูลสวัสดิ์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยถึงกรณีการปล่อยตัวผู้ต้องขังคดีข้างต้นว่าสำหรับเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีมีผู้ที่ต้องโทษฐานความผิด เกี่ยวกับคดีกัญชาที่ส่งศาลจังหวัดกาญจนบุรีพิจารณาจำนวน 59 ราย โดยมีนักโทษคดีกัญชาคดีเดียวเป็นชายจำนวน 6 ราย แยกเป็นนักโทษเด็ดขาด 3 ราย ผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีจำนวน 3 ราย ซึ่งทางเรือนจำได้ส่งรายชื่อให้ศาลจังหวัดกาญจนบุรี พิจารณาปล่อยตัวแล้วทั้ง 6 ราย หากศาลออกหมายปล่อยหรือมีคำสั่งให้ปล่อยเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี ก็สามารถปล่อยตัวได้เลย คาดว่าคงไม่เกินภายในวันนี้ ส่วนนักโทษเด็ดขาดคดีกัญชาและกระทำความผิดในคดีอื่นๆจำนวน 53 รายนั้น ขณะนี้เรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีได้ส่งรายชื่อ ให้ศาลพิจารณากำหนดโทษใหม่แล้ว ทั้งนี้ขอให้ผู้ต้องขังคดีพืชกัญชาที่จะถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำทั้ง 6 ราย ให้นำความรู้ที่ได้ฝึกวิชาชีพในเรือนจำออกไปประกอบอาชีพอย่างสุจริต ให้ออกไปช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองและสังคม และอย่าหวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีก
ตอนนี้ ทางส่วนทัศนปฏิบัตินะครับเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีก็ให้เจ้าหน้าที่สำรวจแล้วนะครับมีผู้ต้องขัง ที่กระทำความผิด เกี่ยวกับกัญชามีทั้งหมด59คนนะครับ ส่วนผู้ต้องขังที่กระทำความผิดเกี่ยวกับกัญชาฐานเดียวมีความผิดฐานเดียวมีทั้งหมด6คนนะครับซึ่งเราได้ส่งรายชื่อไปให้ท่านทางศาลได้ดำเนินการแล้วนะครับส่วนอีก53คนนะครับเดี๋ยวก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งรายชื่อทั้งหมด53คน ที่มันมีกัญชาและก็มีกระทำความผิดฐานอื่นด้วยนะครับให้ทางศาลเขาพิจารณาเพื่อที่จะ ดำเนินการต่อไปครับผมก็คาดว่าประมาณสัก6คนครับที่เป็นกัญชาคดีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้เรา ส่งรายชื่อไปให้ศาลแล้วเดี๋ยวท่านก็จะมีคำสั่งลงมาครับผมแล้วก็เรือนจำก็จะดำเนินตามขั้นตอนในการปล่อยตัวต่อไปครับผม ก็บอก ก็ให้ผู้ต้องขังที่ออกไปแล้วนะครับ นำความรู้นะครับเพื่อ ในการฝึกวิชาชีพต่างๆของเรือนจำไปประกอบอาชีพสุจริตนะครับก็ให้ไปกระทำความดี และช่วยกันพัฒนา บ้านเมืองพัฒนาสังคมและก็ไม่หวนกลับมากระทำความผิดซ้ำอีกนะครับ